ด้วยนะครับของสวทสกลนครละเบอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมข้อมูลข่าวสารของสวทสกลนครครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแล้วก็ ผมได้ยินมานะครับจากทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครถึงการบริหารจัดการขยะจนถึงกับต้องไปหาวัตถุดิบมานะครับท่านนะครับเกี่ยวกับการผลิตไม้กวาดนะไม้กวาดที่ทำมาจาก ขวดพลาสติกนี่นะครับ ส่งผลให้ปัจจุบันนี้การบริหารจัดการขยะของอบตเหล่าโพนค้อนี่นะครับประสบความสำเร็จแล้วก็มีการผลิตไม้กวาดจากเศษขยะเศษขวดพลาสติกต่างๆเหล่านี้ส่งขายเรียกได้ว่าทั่ว ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีอย่างแน่นอนนะในวันนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปติดต่อไปติดตามกันนะครับกับท่านผู้อำนวยการเกียรติศักดิ์ขันทีเท้าผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตรองค์การบริหารตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่า ก็วันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านเกียรติศักดิ์ขันทีเท้าครับ
ครับ
ครับ ท่านครับอยากให้ท่านช่วยเล่าถึงไอเดียแล้วก็แนวคิดในครั้งแรกหน่อยในการนำเอาขวดอาจจะเป็นขวดสีต่างๆนี่นะครับขวดน้ำดื่มขวดพลาสติกนี่นะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
มาทำเป็นไม้กวาดที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
ดูนะครับว่าเป็นไม้กวาดที่ใช้งานได้จริงๆนะครับเดี๋ยวเราอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังเราฟังหน่อยว่า
ครับ
แนวคิดไอเดียต่างๆเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับผมก็เบื้องต้นนะครับ เกิดจากเราทำธนาคารขยะ
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ โดยรับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม แล้วก็สำนักงานสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนคร
ครับ
ให้เราเป็นหนึ่งในสิบแห่งของสกลนครที่ที่นำร่อง
ครับ
ในเรื่องของการทำธนาคารขยะ เป็นการจัดการขยะที่ต้นทาง ทีนี้
ครับ
เราก็ออกไปตั้งธนาคารขยะตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็รับซื้อขยะมา แต่ปรากฏว่าพอเราไปซื้อขวดพลาสติกที่เป็นสีๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
อาจจะเป็นขวดแฟนต้าสีเขียวขวดเอสสีต่างๆนี้ปรากฏว่าเอาไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าแล้วเขาไม่ซื้อ
อืม
นะครับเขาไม่ซื้อเราก็ต้องขนกลับมา
ครับ
ขนกลับมาก็มาหาวิธีการว่าเราจะจัดการยังไง ถ้าเราจะเผาก็ส่งกลิ่นเหม็น ทีแรกก็เอามาทำเป็นน้ำมัน
ครับ
เราก็ทำเป็นเตาขึ้นมา แล้วก็ปรากฏว่าพอเผาเป็นน้ำมันแล้วมันส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนพนักงานแล้วก็คนที่ผ่านไปมานะครับ
ตอนแรกนั้นก่อนที่จะเอามาทำเป็นไม้กวาดนี่ก็คือจะหาวิธีกำจัดนะครับท่านผอ.
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าร้านเนี่ยเขาไม่เอานะครับเราต้องขนกลับมาเขา
ครับ อืม ครับ
ทีนี้เราเนี่ยเราไปซื้อจากชาวบ้านเราไม่กล้า เรารู้แล้วว่าร้านเขาไม่เอาแต่เราไม่กล้าดึงออก
ครับ
เรากลัวเขาชาวบ้านเขาจะเสียใจเพราะเขาอุตส่าห์เก็บมาขายให้เราแล้ว เราก็ถือว่าเราเป็นการซื้อแล้วก็เป็นการจัดการขยะในหมู่บ้านด้วย
อืม
เราก็ซื้อให้ทุกทุกอย่างซื้อให้หมดนะครับ
ครับ
เรามีสโลครับ
เกรงเกรงว่าจะไม่เห็นภาพมีขวดมีขวดไหมครับเดี๋ยวทางทีมงานครับขออนุญาต
โอ้ขวดมีมีครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวดมาครับ นะครับ
เดี๋ยวจะให้โชว์ขวด
ขวดสีครับ ขวดสีต่างๆ
นะครับว่าขวดที่เป็นขยะเนี่ย
ครับใช่ครับ
ที่เอามาแปรรูปจนเป็นไม้กวาดที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุอยากจะเห็นว่าไม้กวาดขององค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ เป็นยังไงนะครับนี่ท่าน
อ่าเอาขวดสีอย่างเงี้ยครับอ่าเนี่ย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 ครับขวดสีอย่างนี้เขาเขาไม่เอา
ครับอ่าดูขวดสีนี่นะครับ นี่ ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ซื้ออยู่
อ๋อ ขวดใสนี่เขาซื้อ
ซื้ออยู่แต่ว่าสีอย่างนี้เราไม่เอา
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เราเราเอามาปนเข้าไปด้วยเพราะว่ามันมันเพิ่มมูลค่าได้เยอะครับในเขาซื้อสี่ห้าบาทแต่เรามาทำเป็นไม้กวาดแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าปรากฏว่าไม้กวาดสองกิโลเนี่ยทำทำเป็นไม้กวาดได้ทั้งสามด้ามเราขายด้ามละเจ็ดสิบนะครับ
ครับ
นะครับ
ครับก็แปลว่าไอ้ขวดสีเนี่ยมันไม่มีราคาเลยนะครับท่านมันกลายเป็นขยะเฉยๆ
ใช่เขา ใช่แล้วก็
ครับท่าน
จัดการยากมากนะครับเพราะว่าถ้าจะเผาก็ส่งกลิ่นเหม็นใช่ไหมครับถ้าจะฝังเนี่ยอายุย่อยสลายมันสี่ร้อยห้าสิบปี
ครับ อืม สี่ร้อยห้าสิบปีนี่ไม่ไม่รู้กี่ชั่วคนนะครับ
แล้วเราจะ ใช่จะไปหาที่ฝังที่ไหน
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราเอามาทำเป็นเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอะไรเนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับก็เกิดประโยชน์ได้
ครับ
นะครับ
ในตอนแรกนั้นท่านผู้อำนวยการบอกว่า เอ่อจะไม่รับซื้อก็เกรงว่าชาวบ้านจะเสียใจก็เลยหาวิธีที่จะ
ใช่ครับ หาวิธีการ
กำจัดมันซะ
ครับจัดการแล้วก็เอาคิดว่าจะทำยังไงเนาะให้มันเกิดประโยชน์
ครับ ครับ
นะครับเราก็ไปหาสืบค้นตามอินเทอร์เน็ตต่างๆครับ
เดี๋ยวครับท่านเล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงว่าเมื่อสักครู่บอกว่าเอาไปเผาเหรอครับท่านหรือเอาไปทำอะไรนะครับตอนไปกำจัด
ครับ ก็ที่แรกเราไปค้นเจอว่าเขาเอาพลาสติกมาทำเป็นน้ำมันได้
ครับ อ๋อครับ
เราก็คิดค้นเตาขึ้นมายังตอนนี้ยังเหลือๆเป็นอนุสาวรีย์อยู่ข้างหลังอบตนะครับเป็นเตาเผาน้ำมัน
เป็นเตา ครับ
นะครับที่เอาถังน้ำมันสองลิตรมาทำแล้วก็เผาที่นี่นะครับเผาแล้วก็เดี๋ยวในใน
ครับ ครับ
YouTube ก็จะมีเราทำเป็น
อืม
ทดลองผลิตน้ำมันจากขวดพลาสติก
ครับ
นะครับเราก็เอามาทำ
ครับ
ปรากฏว่าได้น้ำมันออกมานิดนึง ก็ไม่มีใครกล้าใช้กลัวว่ารถจะพัง
อืม
แล้วก็เราก็กลัวมันไม่บริสุทธิ์พอทีนี้ก็
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ไหวครับก็เลิกหาวิธีการใหม่
ครับ
นะครับก็พยายามหารูปแบบหลายๆอย่างที่จะมาทำปรากฏว่าไปเจอไปเจอว่าเขาสามารถรีดรีดเป็นเส้นได้เรามาเจอของประเทศรู้สึกจะโปรตุเกสนี่แหละครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยลองลองให้อ่าพี่ๆที่เนี่ยที่เป็นช่างที่อบตเนี่ยครับผม
ครับ
เอาเอารูปมาให้เขาดูนะครับไปค้นมาแล้วก็หาเอาทำอย่างนี้ได้ไหมเขาบอกได้ได้ก็ลองทำกันดู
ครับ
เราทดลองแล้วทดลองอีกทำเป็นหลายหลายหลายร้อยครั้งนะครับแก้แล้วแก้อีกก็ทำให้เป็นปีกว่าจะได้ขนาดนี้ นะกว่าจะได้เครื่องมือหลากหลายออกมาขนาดนี้นะครับก็ทำ
อืม
แรกก็ทำแบบเอามือดึงธรรมดา
ครับ
หลังๆมันก็ใช้เป็นมอเตอร์นะครับใช้แบบเอาล้อจักรยานเก่ามาหมุนนะครับตอนนี้เราทำขายนะครับเนี่ยชุดละพันห้าก็มีคนสั่งซื้อไป หลายที่เหมือนกันนะที่โคราชหลายๆที่ก็สั่งเราก็ส่งทางไปรษณีย์ก็มี นะครับเราทำเครื่องมือขายด้วย
อ๋อชุด อ๋อครับกำลังว่าจะถามพอดีชุดละพันห้านี่คือเครื่องมือ
ครับขายเครื่องมือ ครับผม คือเป็นเครื่องล้อจักรยานเนี่ยพันห้า
นะครับ ครับ
ถ้าแบบยึดกับโต๊ะแบบนั้นก็นะครับอันนั้นอันนั้นสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อย
พอจะยกมาโชว์ให้ดูได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้
อ่าครับ เนี่ยนะครับสามารถจะยกอ่าทีมงานของเรา
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตรงนี้ก็ได้ครับเราจะเอาที่แบบมือดึงมาอันนึง
นะครับ พอจะยก <laughs>
นะครับเอาแบบมือดึงมานะครับและเครื่องนี้ด้วยครับเครื่องนี้ด้วย
ครับ อืม
<laughs> อ่าเดี๋ยวได้เอามาเดี๋ยวมาให้ดู
คือก่อนที่จะมาเป็นเครื่องมือแบบนี้นี่ ผู้อำนวยการบอกว่าใช้วิธีเอามือดึง
ครับคือทำทำทำเป็นด้ามไม้ด้ามไม้แล้วก็ติดติดใบมีดใส่
ครับ ครับ
นะครับอ่าอันนี้แบบยึดกับโต๊ะนะครับแบบยึดกับโต๊ะนะครับ
ตัวนี้จะเป็น
ครับ
อุปกรณ์ในการรีด
ครับใช่ครับ
ผมดูแล้วมันเป็นเหล็กธรรมดานะครับท่าน
ใช่ครับเหล็กธรรมดา
นะ
เราก็มาผ่าแล้วก็เอาไปเอาไปเอา
ไอเดียไอเดียนี้ได้มาจากไหนครับท่านครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยเรา เราก็พยายามคิดค้นหาวิธีการไปเห็นของเขาเขาก็ทำของของในต่างประเทศเนาะ
ครับ
เราก็เรียกว่า copy and development แล้วกันก็เพราะว่าเราก็ปรับให้มันเข้ากับของเราบริบทของเราเขาก็อาจจะมีเครื่องมือเราเห็นแล้วว่าเออเขาทำประมาณนี้เราก็
ครับ อื ม ครับ
มาลองที่แรกเราเอาเป็นไม้เป็นไม้แล้วก็แล้วก็ผ่าไม้นะครับแล้วก็เอาใบมีดใส่ปรากฏว่าไม้เนี่ยมันนานๆไปมันมีการสึกว่ามันเกิดการเสียดสี
อืม
นะครับเราเลยพอเราเปลี่ยนเป็นเหล็กเนี่ยมันมันง่ายกว่าแล้วก็
ครับ
แล้วก็ทำได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็เอาไปยึดตรงแคร่ตรงไหนก็ได้เขาสั่งไปเนี่ยเขาก็ไปยึดกับโต๊ะกับแคร่เอาเจาะรูให้เขาไปตอกนะครับได้หรือไม่ก็เอาแคมป์
ครับ
หนีบหนีบได้เลยนะครับก็ตอนนี้เราส่งไปที่อุดรไปที่โคราชหลายๆที่เขาก็สั่งซื้อนะครับเอาเอาไปลองทำทำตัวนี้ขึ้นมา
เอ๊ะมันเป็น
นะครับ
มันถือว่าเป็นเครื่องมือ
เครื่องมือครับ
ที่ต้องอืม ที่ต้องใช้ไอเดียในการทำ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าองศาต้องได้ครับ
นะครับ ครับ
การการเชื่อมเนี่ยถ้าองศาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยการดึงมันจะขาด
ครับ
นะครับแล้วก็การเจาะเนี่ยการผ่าเนี่ยถ้าผ่าเข้าไปลึกเส้นใหญ่ก็ไม่ได้อีก
อืม
เส้นต้องขนาดให้ได้ขนาดครึ่งเซน
ครับ
นะครับครึ่งเซนถึงจะพอดี
อันนี้จะเป็นเส้นที่ผ่าเส้นที่รีดมาแล้ว
เนี่ยครับอ่าครับ ครับใช่ครับที่รีดออกมาแล้ว
นะครับนี่ท่านผู้ชมที่ชมทาง Facebook Live นะครับ
ครับผม ครับ
จะเห็นเลยล่ะว่าเส้นที่เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นออกมานี้นะครับ ออกมาจากเครื่องที่รีดตัวนี้
ครับใช่ครับ
อันนี้คืออันนี้คือครั้งแรกที่ทำด้วยมือเลยครับท่าน
ใช่ครับค่าแรงทำด้วยมือ
ครับ ครับ
นะครับทำด้วยมืออย่างนี้
อืม
ปรากฏว่ามันมันต้องใช้แรงดึง
ครับ
ดึงไปสิบขวดเนี่ยแขนค่อนข้างจะเมื่อยอ่อนแรงแล้ว
แล้วก็กลุ่มที่ทำก็ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเราใครจะทำเนี่ยเราจะเอาเครื่องนี้ไปให้เราทำให้ฟรีเครื่องเราไม่คิดตังค์ครับ
<laughs> ครับ ครับท่าน อืมครับ
เราเอาขวดไปให้แล้วก็เอาเส้นนี้มาส่งเราเราซื้อโลละยี่สิบบาท
ครับ
นะครับเอาขวดไปให้ด้วย
อืม ครับ
เอาขวดไปให้เอาเครื่องมือไปให้แล้วคุณก็ทำแบบนี้มาส่งเราทำเป็นมัดมัดมัดละกิโลกิโลมาส่งเราก็เราซื้อให้โลละยี่สิบบาท
ครับ อ๋อ คือแปรรูปกลับมาให้
ครับ ครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าจะทำเป็นไม้กวาดมาส่งเลยก็ได้เราก็ซื้อให้เป็นด้ามเลยก็ได้ด้ามละสี่สิบบาทแล้วแต่ใครถนัด
นะครับ อ๋อ ครับ ครับ
อ่าจะจะทำแบบไหนบางคนบอกโอ้ยต้องการแค่รีดเส้นมาส่งอย่างเดียวก็ได้ก็ไม่มีปัญหาเราก็เอาขวดไปให้หาขวดไปให้
อืม ครับท่าน
นะครับ
ก็แสดงว่าปัจจุบันนี้ระบบมือก็ยังทำอยู่แล้วครับท่าน
ก็ตามครัวเรือนต่างๆเขาก็จะเอาแบบนี้ไปมันง่ายสำหรับเขาเวลาว่างๆก็นั่งดูทีวีไปก็ดึงไป
อื มครับ อ๋อครับ
อ่าแต่ถ้า
<chuckles> ผมนึกภาพออกแล้ว
อ่าแต่ถ้าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็ต้องแบบล้อจักรยานแบบนี้คือทำไวขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ไม่ผ่อนแรงก็ทำได้ไวขึ้นอ่าคือ
ครับ แบบล้อจักรยานนี่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ ท่านจะเห็นในวิดีทัศน์ที่ทางทีมงานของเราน้องๆฝึกงานเราไปถ่ายมา เป็นการกระบวนการที่เหล่าคุณป้าคุณแม่นะครับ ทุกกลุ่มกลุ่มที่เพื่อนทำไม้กวาดเนี่ย เพื่อนจะนั่งล้อมวงกัน
ครับ
เครื่องหนึ่งใช้คนทำประมาณกี่คนครับท่าน
คือคือปกตินี่ทำคนเดียวก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้ช่วยกันสองคนก็จะไวขึ้นในการต่อกันอะไรเพราะว่า
อืมครับ อ๋อ
มันช่วยผ่อนแรงตรงที่มันมีลูกปืนล้อจักรยานเห็นไหมครับ
ครับ
มันมันจะมันจะลื่นขึ้นมันจะมันจะผ่อนแรงได้เยอะมันจะ
อืม
ผ่อนแรงกว่าตัวนี้ไปเยอะนะครับก็แล้วก็ทำได้ไวขึ้นนะครับสมมติว่าตรงนี้ทำสักหนึ่งนาทีเนี่ยอันนั้นอาจจะครึ่งนาทีก็เสร็จแล้วขวดหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
นะครับเพื่อจับเวลาเนี่ยก็ประมาณสักสี่สิบวิ นะครับสี่สิบวิ แต่อันนั้นก็จะไวขึ้นนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่อนแรงเห็นไหมครับเพราะว่ามันมีมันมีลูกปืน มีล้อจักรยานเวลาหมุน
ครับ
นะครับก็ผ่อนแรง จริงๆเรามีมอเตอร์ด้วยแต่ว่ามันตรงนั้นเป็นเครื่องมอเตอร์ติดมอเตอร์แต่มันเปลืองไฟชาวบ้านบอกว่าไม่ไม่เอามันเปลืองไฟเขากลัวจ่ายค่าไฟเยอะ
อ๋อ ครับ
ครับเพราะว่าเราอีกอย่างเราเน้นไปสำหรับผู้ที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยคนที่ได้รับบัตรเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีอาชีพมาหาเราเลยตอนนี้เรามีงานให้ เรามีวัสดุให้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่ออกแรงคุณก็ได้ตังค์แล้วนะครับเคยคนที่สานเก่งๆอย่างลุงสิบบอเนี่ยคนที่สานแรกเนี่ยทำได้ชั่วโมงละด้าม
ครับ ครับ ครับ
นะครับวันหนึ่งได้ นะครับ สามสี่ร้อยอาได้อยู่แล้วครับผมนะครับก็มีเวลาว่างเขาก็ทำนะครับก่อนจะนอนก็เอามาดึงเส้นอะไรทำทำกันไปนะครับฉะนั้นนี่คือ
อืม ครับ
จากที่ขวดนะครับกองพะเนินเทินทึกนะครับไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนตอนนี้ไม่มี
ครับ
นะครับต้องไปซื้อถึงสว่าง
<chuckles>
นะต้องไปหาซื้อขวดสีขวดสีไม่มีครับตอนนี้หายากนะครับก็ฝากไปยังเพื่อนๆอบตหลายๆที่อยู่คุยกันว่าให้เก็บรวบรวมมาให้เราซื้อให้ถึงโลละสิบบาทเลยครับผม
ครับ ครับ อืม
นะครับจากที่ไม่มีราคา
ครับ
นะครับจากที่มีราคา
เห็นภาพความสำเร็จแล้วล่ะนะครับ แล้วก็รางวัลหลายรางวัลที่การันตีในวันนี้
ครับ ครับ
ด้านหลังนี้ก็เป็นรางวัลจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ส่งเสริม ใช่ใช่ครับเราไปประกวดแข่งนวัตกรรมเรา
นะครับ
อ่าร้อยยี่สิบสองทีมทั่วประเทศเราก็เข้าไปเข้ารอบหกสิบสองทีมทั่วประเทศแล้วก็ติดหนึ่งในสิบที่เป็นนวัตกรรมเด่นในเรื่องของจัดการขยะ
ครับ
นะครับ
ก็ชนิดที่ท่านผอ.บอกว่าต้องไปรับซื้อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือมองขยายขยายผลไปยังกลุ่มอาชีพ
ครับ ครับ
นอกจากว่าบริหารทำให้บ้านเมืองสะอาดแล้วนี่นะครับ ก็มองไปที่ขยายผลของกลุ่มอาชีพทำให้เดี๋ยวนี้ทำเป็นก็คือทำเป็นล่ำเป็นสันนะครับท่านเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ท่านส่งขายที่ไหนบ้างครับผมปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อที่ที่ส่งขายตอนนี้นะครับก็ กลุ่มแรกนะครับมีคนซื้อไปถวายวัด
ครับ ครับ <chuckles> ใช้ในวัด
เพราะว่าพระพระท่านใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้พอซื้ออันนี้ไปถวายพระท่านติดใจ
อืม
เวลาซื้อถวายวัดบุญกฐินเนี่ยเขาซื้อทีละร้อยด้ามสิบด้ามนะครับคนละสิบไม่ได้ซื้อทีละด้ามนะครับซื้อถวายวัดเนี่ยจะซื้อเยอะอย่างที่สองคือปั๊มน้ำมันโรงแรมเนี่ยแล้วก็พวกที่เป็นอู่ซ่อมรถเนี่ยเขาจะชอบมากเพราะว่าเพราะว่ามันล้างน้ำได้นะครับมันมันมันทนทานแล้วก็ส่งขายในเพจเรามีเพจไม้กวาดขวดพลาสติกครับกรุงเทพ
ครับ โอ้โห ครับท่าน ครับ อื ม ครับ ครับท่าน
นนทบุรี
ครับ
เขา <laughs> ก็เขาก็สั่งซื้อ นะครับเรามีตอนเรามีรุ่นที่ประกอบด้ามด้วยนะครับทำจากท่อ พี วี ซี ก็ตัดเพราะว่า
ครับ
เวลาส่งไปกรุงเทพเนี่ยมันมันมันบรรจุในกล่องมันยากผมก็ทำแบบต่อแต่ว่าเรา
มันจะอ่า มันจะยาวนะครับท่าน
ถ้ากรุงเทพเนี่ยเขาซื้อร้อยด้ามร้อยสามสิบนะครับ
ครับ
เพราะเขาต้องจ่ายค่าส่งด้วยและจ่าย
อืม
จ่ายเพิ่มในในในอา
ในพื้นที่ท่านขายเท่าไหร่ครับเนี่ยเจ็ดสิบบาทอ๋อก็ได้ราคาไม่แพง
เจ็ดสิบบาท อ่าแต่กรุงเทพเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยที่เขาสั่งผมเนี่ยเขาต้องซื้อร้อยสามสิบบาทต่อด้าม
ครับ อ๋อก็เป็น ก็เป็นราคาที่ต้องค่าขนส่งนะครับ
ครับค่าขนส่งด้วยแต่ว่าเขาบอกเอาไปใช้แล้วมันคุ้มนะครับไม้กวาดจากใยเนี่ย
ครับ
ก็มันจะดีตรงที่ว่ามันเวลาเราปัดแล้วมันจะร่วง คือถ้าเราเคยเห็นที่มันเป็นเส้นที่เส้นจากต้นตาลกลมๆนะครับเวลาเราปัดจากใยเนี่ยมันจะพันเข้าเรามันจะติดแต่อันนี้มันเป็นเส้นแบนๆอย่างเงี้ยมันเหมือนใบมีดมันก็จะตัด
ครับ
คือมันอย่างใยเนี่ยมันจะร่วงร่วงดีกว่าเราเราใช้วัสดุธรรมชาติ
อืม อ
นะครับคนืก็
ม
เราจะขายตรงที่เป็นอันนั้นแปดสิบบาท
ครับ
ด้ามสองเมตรห้าสิบครับที่กวาดจากใยครับแพงขึ้นไปอีกสิบบาทเพราะค่าด้ามมัน
ครับ บวกค่าด้ามเข้าไปอีกนะครับท่าน <chuckles> ครับ
ค่าด้ามอีกสิบบาท นะครับ
โอ
ก็บางคน
้
ไม่ถนัดอันนี้ก็ทำด้ามมาส่งเราก็ซื้อให้ด้ามละสิบห้าบาททำแค่ด้ามไม้ไผ่นะครับมาส่งเรานะครับก็จะเป็นทำด้ามแล้วก็ทำไม้ไม้งามนี่มาส่ง
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ได้นะครับ
จากจุดเริ่มต้น
เนี่ยครับด้ามด้ามแบบนี้อ่าเนี่ยสิบห้าบาท
ครับอ้อในด้ามด้ามด้ามนี้อันนี้จะเป็นด้ามที่ยาวหน่อยนะครับ
มูลค่าสิบห้าบาท อ่าอันนี้คือทำมาส่งอย่างนี้
ครับชาวบ้านก็คือในพื้นที่
นะครับ ครับ
นะครับทำด้ามมาส่ง
ไม้ไผ่อยู่บ้านมีก็จังว่างก็ตัดแล้วก็ใส่นี้แล้วก็มาส่งเราแค่นี้
ครับ
คุณก็ได้แล้วครับ วันหนึ่งสิบด้ามยี่สิบด้ามก็ได้มีมีรายได้แล้วนะครับคือ
อืมอันอันนี้รับซื้อด้ามเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบห้าบาทครับทำทำมาส่งเลยครับผมไม่มีขวดเราเอาขวดไปให้ครับ
สิบห้าบาทครับอืม
ขวดแบบนี้เราหาไปให้
ครับ
ครับ
โอ้นี่ถ้าอยู่หมู่บ้านนี้ก็คือถ้าถ้าไม่ขี้เกียจนี่คือมีกินตลอดเลยนะครับนี่มีรายได้ตลอดนะครับ
โอ้ครับมีมีครับมี
ครับโอ้ขยะครับ
คือ มีคนแนะนำให้เอาไปวางขายตามร้าน แต่ตอนนี้เรายังไม่มีไม่มี
ครับ
นะครับ ไม่มีเอ่อเนี่ยไม้กวาดไปไปวาง
อืม
แล้วก็ศูนย์โอท็อปสกลนครอาทิตย์ก่อนก็โทรหาผมตรงข้ามธนาคารกรุงเทพครับบอกอยากให้เอาอันนี้ไปวางจำหน่ายผม
ครับ
ยังไม่มีครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ลูกค้ากรุงเทพสั่งมาก็ส่งไปกรุงเทพก่อนยังไม่ได้เอาไปวางอาทิตย์หน้าน่าจะได้กำลังเร่งผลิตนะครับเราตอนนี้เราก็
ครับ ท่านผู้อำนวยการบอกอาทิตย์หน้า
ครับกำลังจะขยายกลุ่มนะครับ
นะครับ
ก็มีกลุ่มพี่น้องบ้านหนองเหียนเนี่ยกำลังตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่อีกยี่สิบกว่าคนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามีกลุ่มเดิมแล้วบ้านภูค้อเราก็ตั้งกลุ่มเพิ่มขยายเพิ่ม
ครับ
แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ที่ตาเนิ้งวานอน
ครับ
เป็นกลุ่มผู้ที่ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเขาก็ทำเป็นเครือข่ายกันคือถ้าทางเราไม่พอเราก็ไปเอาไม้กวาดจากเขามาขายได้
อืมครับท่าน ครับ ครับ
แต่ทางนู้นเขาก็ไม่พอขายเหมือนกันเขาก็เริ่มทำทำขาย
อืม <chuckles>
นะครับ มันมันเป็นเรื่องใหม่ที่คนกำลังกำลังอยากเปลี่ยนครับคือเราทำเราใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวมานานโดยที่เราไม่คิดไม่ไม่รู้ว่าเอานี้มาทำได้
เออครับท่านใช่ใช่ ครับ ครับ
พอเอามาทำแล้วมันมันมันใช้ได้ดี
อืม ครับ
คนก็เลยก็เลยติดใจนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะแพงกว่าสักอาจจะสองเท่า แต่ว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันมากกว่าไอ้นั่นจะเกือบสิบเท่า
โอ้มันน่าจะทนมากด้วยนะครับนี่นะครับ
ทนก็ทนครับทน
ครับการกวาด
เพราะมันมันล้างน้ำได้ครับ
อืมแล้วแล้วการประสิทธิภาพในการเอาไปกวาดพื้นนี่มันมันด้อยกว่าไหมครับด้อยกว่าดอกดอกหญ้าไหมก็ผมดูมันอืม
มันล้างน้ำได้ คือ
ครับ
อันนี้นะครับเรา
หรือว่ามันก็ใช้งานได้ไม่ได้แตกต่างครับ
ความแข็งครับใช่การกวาดเนี่ย
ครับ
คือถ้าเส้นถ้าอยากให้กวาดพวกใบไม้ข้างนอกเนี่ยเราก็จะทำเส้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้กวาดได้ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ ครับท่าน
ประสิทธิภาพมันไม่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 ด้อยเลยครับผม
อืมครับท่าน
นะครับ ข้อดีมันคือล้างน้ำได้เขาอ่า
ครับ สกปรกแล้วจับล้างเลย
ใช่บางคนเนี่ยเขาจิตใจตรงที่เอาไปกวาดห้องน้ำกระเบื้องเนี่ยมันจะตัดแล้วมันจะสะอาดมันจะขัดกระเบื้องไปด้วยครับ
ครับ โอ้เอาไปกวาดในห้องน้ำได้ด้วยครับท่าน
เพราะว่ามันมันเหมือนครับกวาดห้องน้ำมันล้างน้ำได้มันตากแดดคือยิ่งตากแดดมันก็ยังเหมือนเดิมสังเกตเราเอาขวดแฟนต้าไปทิ้งไว้แดดเนี่ยมันก็ไม่กรอบไม่อะไรนะครับ
ครับ <laughs> ครับ
มันก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้อันนี้เนี่ยนี่คือข้อดีของมันนะครับการล้างน้ำได้
อืม คือเหมือนกับว่าซื้อไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันมันจะใช้ได้นานมากเลยนะครับท่าน
คือผมใช้ที่บ้านเนี่ยผมเริ่มทำมานี่ก็เกือบเข้าปีที่สองเนี่ยสองปีก็ยังยังเหมือนเดิมครับไม่ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าทางมะพร้าวในสองสามเดือนก็เรียบร้อยแล้วครับ
<chuckles> ครับ ครับ อืม
ถ้าเรากระแทกอย่างเงี้ยทางมะพร้าวก็หักแต่อันนี้เรากระแทกล้างน้ำตากแดดสบายครับ
ครับก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนนะครับว่าถ้าเป็นขวดที่จะเอาไปย่อยสลายเนี่ยใช้เวลาย่อยสลายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี
ใช่ครับใช่ใช่แต่เราคงไม่ขนาดนั้น
นะครับท่าน <chuckles> นะครับ <chuckles> เนี่ย
เราใช้แค่ถึงสามปีสี่ปีก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับคุ้มแล้วหรือไม่ก็สิบปีนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วครับผม
ครับอืม ครับ
ถือว่าเกินคุ้ม
เป็นการเป็นแนวคิดนะครับในการนำเอาขวดที่มันเป็นขยะเป็นปัญหาในหมู่บ้านในชุมชนนี่นะครับมาแปรรูปให้เกิดเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือน
ใช่ครับ
ไม่เพียงแค่ใช้ในครัวเรือนเท่านั้นท่านยังขยายผลไปยัง อุตสาหกรรมนะครับ ให้พี่น้องเนี่ยมารวมกลุ่มกันช่วยกันนะครับทำสินค้าเหล่านี้ออกมาเป็นไม้กวาดออกมา
ใช่ครับ
ก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับท่าน
ครับ ก็ เราคิดว่าถ้าเรามีสินค้าเยอะเราก็จะไปนำเสนอตามโรงแรม
ครับ ครับ
ตามปั๊มน้ำมันซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนได้ครับเพราะว่ามันมันให้ลองใช้ดูแล้วเขาจะติดใจเลยแต่ตอนนี้เรายังไม่มีสินค้ามากพอที่จะเราก็เราก็แค่ขายตามเพจนะครับก็มีลูกค้าจากนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยก็จะสั่งมาเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
อ่าด้ามสองด้ามสามด้ามนะครับโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็สั่งบางทีสั่งสิบด้ามเราก็ให้ห้าด้ามไปก่อนนะโรงเรียนเอาไปห้าด้ามก่อนเพราะว่ามันทำไม่ทัน
อ๋อยังผลิตไม่ทันนะครับท่าน
ทำไม่ทันเพราะว่าเพราะว่า
ท่านท่านท่านใช้ชื่อเพจว่าอะไรครับท่าน
อ่าไม้กวาดขวดพลาสติกเลยครับผม
ไม้กวาดขวดพลาสติกอ่าครับ
ครับใช่ครับผมแต่ถ้าถ้าเป็นโลโก้ของเราจะเป็น แอล พี เค Bottle Boom
อืม
แอล พี เค คือเหล่าคนเคาะครับอ่านะครับ Bottle แปลว่าขวดนะ
ครับ ไอ้พอนี่
Boom แปลว่าไม้กวาด
ครับ
แล้วก็ไม้กวาดขวดพลาสติกอันนี้คือจะเป็นโลโก้ของเรา
อืม
นะครับเป็นโลโก้เป็นโลโก้ของที่นี่
แอล พี เค นะครับแอล
แอล พีเค Bottle Boom
พี เค Bottom Broom นะครับอ่า
ครับไม้กวาดขวดพลาสติก นะครับ
อืม
ก็เป็นรูปไม้กวาดแล้วก็เอา
มี
เอาส่วนกลางไปใช้
ครับ
ทีนี้ทีนี้ส่วนที่มันเหลือเนี่ย ฝาขวดแล้วก็ส่วนที่มันเหลือเนี่ยเราเอามาหลอมทำค้อนได้ครับ นะครับอนาคตเนี่ยเราจะหลอมทำเป็นด้ามเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่
ครับ
สังเกตว่ามันมันมันจะแข็งนะครับ นะครับฝาขวดเนี่ยเป็น H เป็นพลาสติกเป็น เอช ดี พี อี
ครับ
นะครับเวลาเราหลอมทำนะขึ้นรูปเสร็จเนี่ยมันจะแข็งมากนะครับเนี่ยทำค้อนได้ค้อนปูกระเบื้อง
ในส่วนของฝาฝาที่เป็นฝา
นี่เนี่ยครับฝาขวดอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันแตกหักไหมคะหรือว่า
อ่า ไม่ไม่ครับ
อ่ะครับ
ยังไง
นะครับ นี่เขาไปตอกตะปูนะครับ เอาไปตอกเนี่ยรับรองแข็ง
นึกถึงค้อนยาง
อ่าใช่ครับใช่
ที่เขาใช้ตอกกระเบื้องเคาะกระเบื้องป๊อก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 นะครับ
ใช่อันนี้เราขายหกสิบบาทเองครับ
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าไปซื้อของ Lazada ก็จะแพงกว่านี้
<laughs>
เอาไปใช้ตอกกระเบื้องได้ตอกตะปูเล็กน้อยได้นะครับ
นะครับ
เรา
มี
อนาคตเราจะขึ้นรูปทำเป็นด้าม
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มมีฝาขวดเยอะเรามีเศษพลาสติกที่เราตัดออกอย่างเงี้ยครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ทำเป็นบดออกมาแล้วก็จะไปหลอมขึ้นรูป
อืม
นะครับเพื่อทำเป็นเป็นอันเนี้ยเป็นด้ามมัน
ครับ
นะครับมันก็ยิ่งแต่ทนไปอีกเพราะว่าเราใช้พลาสติกทั้งหมดเลย
อ๋อ ก็คือไม่ให้มันหายไปไหนว่างั้นเถอะนะครับเนาะ
นะครับ ครับเราแต่ว่าต้องใช้เวลาในการพัฒนาเครื่องมือเนื่องจากว่าเราเราไม่สามารถที่จะไปซื้อเครื่องมือจากที่อื่นมาได้เนื่องจากมันไม่มีไม่มีขายเราต้องทำขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองครับก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาปรับปรุงเครื่องมือตอนนี้เราก็แค่เอาขวดเบียร์อันนี้กระป๋องเบียร์นะครับ
ก็แปรรูป ครับ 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 อืม ครับ
พอเอาไปใส่เอาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปใส่ไฟพอมันอ่อนตัวเราก็ยัดใส่กระป๋องเบียร์
อืม
นะครับใส่กระป๋องเบียร์เสร็จแล้วพอมันแข็งตัวเราก็ตัดกระป๋องเบียร์ออก
ครับท่าน
ก็จะได้ค้อนอย่างนี้ไว้ใช้นะครับต่อไปด้ามมีดด้ามพร้าเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเศษวัสดุเหล่านี้ไปไปขึ้นรูป
โอ้
ได้ครับ
ขึ้นแล้วมันก็จะกลายเป็นพวกด้ามที่ที่เอาไปใช้กับมีด
ครับ ใช่ครับเป็น
ในครัวเรือนของเราได้นี่นะครับท่าน
ครับได้ครับเป็นเขียงก็ได้ครับเขียงก็เอาฝาขวดสีขาวๆเขียนเขียงหั่นผักหั่นผักนะครับผม
เอาเป็นเขียงได้ด้วย <laughs> แม่ไอเดีย ไอเดียท่านนี่สุดยอดจริงๆนะครับครับ
อ่านะครับ อ่าทำหั่นผักได้ทำเป็นเก้าอี้เป็นอ่าม้านั่งเล็กๆนี่ได้
ครับ อืม
นะครับทำได้ก็ตอนนี้ชิ้นงานเรามันยังไม่เรียบร้อยเราก็เลยนะครับก็ก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาเพราะว่าเราอย่างหนึ่งเนี่ยฝาขวดเรากำลังสะสมให้มันได้เยอะๆเพื่อจะให้เพียงพอในการผลิตเป็นวัตถุดิบในการทำเครื่องมือเหล่านี้
ครับ อืม ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มเก็บเก็บฝาขวดเก็บเศษก้นขวดต่างๆเหล่านี้ไว้
ครับ
นะครับเพราะว่า อ่าไม่ไม่ต้องเอาไปเผาทิ้งให้เกิดมลพิษ
อืม
เนี่ยครับอ่าวิธีการขั้นตอนการผลิตนะครับ
ครับ
ก็ก็
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ หลังจากที่เรารีดออกมาแล้ว
ต้อง ครับท่านต้อง
นะครับใช้
ต้องเอามาใส่ไม้อย่างนี้
อ่าเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ เราก็เอาเข้าไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับ ก็อันนี้ก็จะยึดกับโต๊ะนะครับ นะครับ ก็ดึงเป็นเส้นออกมาอย่างนี้
อืม
อุ้ยขาด เพราะว่าเราต้องยึดกับโต๊ะนะครับ
ครับ มันต้องใช้ความ ค่อนข้างจะใช้ความมั่นคงของ ของตัวฐาน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับครับ
นะครับ
อ่านะครับ ก็พอได้เป็นเส้นออกมาแล้ว เราก็มาพันใส่ตรงนี้ นะครับพันใส่ไม้อย่างนี้
ครับ
นะครับ เพื่อทำให้เป็นเส้นตรง ทีนี้เนี่ยนะครับ อ่า พลาสติกเนี่ยถ้าจะทำให้เป็นเส้นตรงได้ก็คือใช้ความร้อน
ครับ
นะครับ ก็ที่ง่ายที่สุดสำหรับเราเนี่ยก็คือการต้มน้ำร้อนลวก
ครับ
คือเราจะใช้ไดร์เป่าผมเป่าก็ได้
อืม
นะครับ แต่ว่าใช้ไฟชาวบ้านบอกมันเขาไม่ถนัดคือคือชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้วิธีการแบบนึ่งข้าวตอนเช้า
ครับ
ก็จะมีน้ำร้อนเหลือใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าก็จะเอาน้ำร้อนนั่นน่ะกลางคืนเขาจะดึงไว้ เสร็จแล้วก็เอาน้ำร้อนที่เกิดจากการเหลือจากการนึ่งข้าวในน้ำหม้อนึ่งนะครับเอามาลวก
ครับ
อ่า ก็จะได้นี้ออกมาเขาบอกว่ามันมันเออผมก็เออดีเหมือนกันไม่ต้องไปคือไม่ต้องไปใช้ฟืนให้มันเปลืองหมายความว่าน้ำร้อนที่เหลือจากการนึ่งข้าวเอามาลวกตรงนี้ก็จะได้เส้นนี้ออกมา
อืม <chuckles> ครับ อืม ไม่ต้อง ครับ
แต่ถ้าเราจะเอาลมร้อนเป่าเนี่ยมันก็เปลืองไฟ
อืม
แต่ถ้าเราจะทำเป็นตู้อบใช้แก๊สมันก็เปลืองอีกเขาว่าอย่าง
ครับ
เรา
นั้นครับ
ก็ต้องใช้พลังงานพวกนั้น
ต้อง
อ่า
อีก
แช่หรือว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะจนกว่าจะได้เส้นตรง
ก็ก็จุ่มเนี่ยประมาณสักอ่า หนึ่งนาทีถึงสองนาทีก็จะเอาขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็เอามาไว้ให้มันมันจะตรงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะเกิดเป็นเส้นตรงแล้วก็ตัด นะครับ ตัดให้ได้สี่สิบเซน
อืม
สามถึงห้าถึงสี่สิบเซน
ครับ
นะครับ ตัดเป็นเส้นแล้วก็ทำเป็นกำอย่างนั้น
อืม
นะครับ เสร็จแล้วก็บางคนถ้ายังไม่ถักก็เอามาขายเลย
ครับ
นะครับแต่นี้
อันนี้ท่านก็
ก็เอามาขาย
ครับ
โลละยี่สิบ นะครับ เอามาขาย แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เอา
ประมาณประมาณกี่มัดครับท่าน ได้โลหนึ่ง
อ๋อ คือเราใช้ เราใช้แค่อ่าเอาเป็นด้ามดีกว่าด้ามหนึ่งเราใช้แค่สี่ขีด
ครับ อ๋อ ครับ
ครับเนี่ยไม้กวาดด้ามหนึ่งเนี่ยเราใช้
อืม
เส้นพลาสติกเนี่ยแค่สี่ขีดเอง
สี่ขีดนะครับท่าน
ครับสี่ขีดนะครับสี่ขีด
ครับ
อันนี้ก็ได้เกือบสองด้ามนะครับนี่น่าจะสองด้าม
อืม ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันโลหนึ่งมันก็สิบขีดเนาะ
ครับ
นะครับ คือ อ่า สองโลมันมันใช้ได้สามด้ามทำได้สามด้ามขวดสองโลนะครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าขวดโลนึงเนี่ย มันจะเวลาเราตัดก้นออกนะครับ ตัดหัวออก เอาฝาออกแล้ว มันจะรีดได้ได้แค่หกขีดแค่นั้นเองนะครับ รีดมาเป็นเส้นเหลือแค่หกขีด
ขวดหนึ่งเหรอครับท่าน
คือคือหมายความว่า
ครับ
หมายความว่าขวดโลนึงครับ
อ๋อ ขวดโลนึงนะครับท่าน
อ่า รีด
ครับ
เราวัดเราชั่งแค่เส้นเนี่ย
ครับ
นะครับ อันนี้จะใช้ สี่ร้อยห้าสิบ เส้น
ครับ
นะครับ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ เส้น นะครับ นับถ้านับนี่นะครับ
ครับ
<laughs> อันนี้คือคือนับทุกอย่างแล้ว
อืม
เช็คหมดแล้วครับ แล้วรีดออกมาเป็นเส้นก็ประมาณสิบ
<chuckles> ครับ
สิบเมตร ขวดหนึ่งนะครับ สิบเมตรแล้วก็ตัดเป็น
อืม
เส้นๆออกมานะครับผม
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเวลาทำเนี่ยก็คือต้องต้องชั่ง ชาวบ้านเขาต้องชั่งชั่งเป็นกำเป็นกำกำกำละด้ามละด้ามละด้ามออกมาเพื่อเพื่อให้ได้มาตรฐานเดียวกันหมด ไม่งั้นไม่งั้นขนาดของของจะไม่เท่ากันมาเดี๋ยวก็ด้ามหนึ่งเส้นเยอะด้ามหนึ่งเส้นน้อยเดี๋ยวลูกค้าก็จะว่าอีก
อืม ครับอ๋อ
เออก็เลยต้องให้ชั่งครับ
ครับ
ทุกทุกด้ามต้องใช้เส้นนะครับอ่าสี่ขีด
อืม
นะครับสี่ขีดหรือไม่ก็สี่ร้อยเส้นอย่างเงี้ยครับก็จะบอกเขาอย่างนี้เลย
ครับ จะได้ไม่เกิดความเปรียบเทียบอ่าครับ
ครับแล้วก็ด้ามต้องได้ร้อยห้าร้อยห้าสิบเซนนะ
ครับ
นะครับเมตรห้าสิบ แล้วก็สูงจากนี้ขึ้นมาเท่าไหร่จากนี้ลงมาเท่าไหร่ก็จะมีการวัดแล้วก็บอก
ครับ
นะครับวิธีการทำคนแรก นะครับถ้าถ้ามามาเรียนเราก็จะสอนการทำนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้ก็กระบวนการในการทำนะครับกระบวนการในการทำทั้งหมดเนาะท่านผู้อำนวยการครับใน ดูเวลาแล้วเหลืออีกประมาณ สามสิบนาที
ครับ
อีกอีกสามนาที
ครับ
สามนาทีสุดท้าย <laughs> นะครับแล้วเราคุยกันมานานเหลือเกินนะครับท่าน
ครับผม <laughs> ครับผม
นะครับในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะครับอยากจะให้ท่านได้กล่าวถึงว่า
ครับ
การกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับมันส่งมันช่วยให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเรายังไงครับท่านครับแล้วก็ฝากถึงอบตอื่นๆให้มาช่วยกันทำแบบนี้นะครับท่านครับ
ครับก็สิ่งที่ที่เราเห็นชัดเจนนะครับ คือ การนำวัสดุเหล่านี้นะครับที่มันเป็นขยะที่เป็นก่อจะก่อเกิดมลพิษนะนำกลับมาใช้ใหม่
ครับ
เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็ส่งเสริมเรื่อง สาม อาร์ อยู่แล้วนะครับเนาะใช้น้อยใช้ซ้ำใช้ใหม่อันนี้คือการนำกลับมาใช้ใหม่เลยล่ะรีไซเคิลถือว่าเป็นการรีไซเคิลเลยล่ะครับเพราะว่าเรามาเกิดการแปรรูปแปรรูปแล้วก็นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ใช้ต่อไปได้อีก
ครับ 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 ครับ
เป็นปีสิบปียี่สิบปี
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นถ้า พื้นที่ไหนที่คิดว่านะครับชาวบ้านยังว่างงานนะครับยังแล้วก็อยากให้มีมีรายได้เพราะว่าวัตถุดิบอันนี้มันหาง่าย
ครับ
คือทุกเดือนเรามีขยะอยู่แล้วทุกคนผลิตขยะผลิตขวดพลาสติกอยู่แล้ว เราเอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เราก็ยินดีนะครับที่ที่จะให้ความรู้นะครับมาเรียนกับเราได้ก็ติดต่อที่อบต.เหล่าพลเคาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่เบอร์ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ศูนย์นะครับหรือไม่ก็เข้าไปที่เพจ พิมพ์คำว่าไม้กวาดขวดพลาสติก
ครับ
นะครับก็จะก็จะเห็นเพจของของของเราก็จะมีการติดต่อหรือว่าในนั้นก็จะมีวิดีโอสอน
ครับ ครับ
นะครับมีวิดีโอสอนนะครับหรือไม่ก็เข้าไปใน YouTube ช่อง DIY KASET
อืมครับท่าน
นะครับ DIY KASET ก็จะมีมีจะมีคลิปเรื่องการสอนเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับถ้าท่านไม่สะดวกมานะครับผม
ก็ค่อนข้างจะ ครับก็ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับท่านนะครับครับท่านผู้ชมผู้ฟังก็สามารถติดตามได้นะครับตามช่องทางที่ท่านผู้อำนวยการได้แจ้งไปนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตรอบตเหล่าพลค้อท่านเกียรติศักดิ์คันธิทัพอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติข้อมูลร่วมในรายการวันนี้สวัสดีครับท่านครับ
ครับผม ครับครับ ครับผมครับครับยินดีครับผมครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามขอบคุณและสวัสดีครับ